มะม่วงด้วย ม่วงใหญ่เนี่ย นี่เด็ดง่ายๆดี ง่าย ไม่เอาสูง เอาง่ายๆเนี่ย เด็ดง่ายๆเนี่ย เด็ดง่ายๆเอา ลูก มะม่วงมันหล่น ตาย โอ้ ไม่ไหว มะม่วงหล่น เด็ดเอาง่ายๆเนี่ย เออ อึ๊บ โอ้ย ได้แล้ว มะม่วง เออ มีลูกแตกด้วยเนี่ย โอ้ย นั่นไงมะไฟ โอ้ มะไฟอย่างดกเลย ยัง แต่ว่ามันเขียวอยู่ มันยังเขียวอยู่ มะไฟมันยังเขียวอยู่ โอ้ย ลุง อะ ลุงหยิบมะม่วงให้หน่อย โอ๊ย เฮ้ย เนาะ ดู มะไฟ มะไฟ เอาวางไว้บนบ้านนะลุง
อะไร
ไอ้มะม่วง ชงกาแฟให้ด้วย
ขึ้นมากิน ขึ้นมากินพอแล้ว
เออ น่ะ วางไว้ตรงนั้นน่ะ
ไปทีเดียว
ฮะ
ไปทีเดียว
ไปทีเดียว เออ เออ คิดจะว่าจะไปดูต้นเงาะ ไม่ดูเลยเนาะ